เอานกยูงวิ่งเข้ามาแล้วครับ วิ่งเข้ามาแล้ว เอาเดินเข้ามา สังเกตคำหมื่นดีๆครับผมคำหมื่นกำลังตอนนี้กำลังกำดินครับ นี่กำก้อนหินหวานไปแล้วครับผม ครับดูครับนกยูงตัวนี้ครับผมไม่ยอมหนีครับผม ส่วนคำหมื่นนี้ก็ดูครับกำดินแล้วครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ นะครับผมดูคำหมื่น นี่ครับผมเป็นสิ่งที่คำหมื่นกลัวอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผม ก็คือนี่ครับ ดูนะครับผม แม่ FC คิดว่าอะไรนะครับผม นี่นะครับเป็นสิ่งที่คำหมื่นกลัวนะครับ ดูยืนไม่ยอมกินหญ้าเลยนะครับ หันหน้ามองอย่างเดียวเลย วันนี้มีหลายตัวมากเลยนะครับผมวันนี้เรามาพักวัดนะครับ เรามาพักวัดแล้ว ที่พักก็มี สิ่งที่คำหมื่นกลัวนะครับดูคำหมื่นไล่ครับผม คือกลัวก็กลัวแหละครับผมแต่ว่าเวลาเข้าใกล้จริงๆก็ต้องสู้นะครับผมเพราะจนมุมนะครับจนมุม ดูร่มไม้มีไม่ยอมเข้านะครับดูครับ ร่มไม้อยู่ฝั่งนี้นะครับผมไม่ยอมเข้า ยืนมองนกยูงครับ <laughs> ไล่นกยูงแล้ว เยอะนะครับหลายตัวมากเลยนะครับนี่ครับ ดีนะครับที่ไม่ร้องนะครับถ้านกยูงร้องนี่ขมือนนี้ ตกใจเลยนะครับ ตัวนี้หางไม่สวยนะครับ ขมือนกลัวนกยูง เมื่อก่อนนี้เคยตกใจจนถึงขั้นวิ่งเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูว่าสวยแค่ไหนกัน ครับมีตัวหนึ่งหางยาวนะครับ ตัวหนึ่งหางยาวนี่อยู่เข้าใกล้ขมือนเลย ไม่ยอมหนีครับดูขมือนยกขาแล้ว ยกขาแล้วเหยียบอะไรเนาะ จ้องอย่างเดียวเลยครับผม โอ้นกยูงตัวนั้นสู้ครับ นกยูงตัวหางยาวๆสู้ขมือนครับ เอาดูครับผม เอาดูครับ ต่างคนต่างไม่ยอมกันอู้ขมือน กำดินหวานเลยนะครับผม นี่เจอแล้วครับผมอู้ไม่ใช่ว่ามีแค่ตัวสองตัว นะครับดูหางมีแต่หางสวยๆเลยครับผมดูครับ เยอะนะครับ ขมือนนี้กำดินหวานเลยครับ เข้าใกล้ไม่ได้ครับผม นี่ครับดูตัวนี้ก็ยืนมองครับผม มาอีกเอาอีกแล้ว <laughs> คำหมื่นกำดินหวานอีกแล้วครับ เอานกยูงวิ่งเข้ามาแล้วครับ วิ่งเข้ามาแล้ว เอาเดินเข้ามา สังเกตคำหมื่นดีๆครับผมคำหมื่นกำลังตอนนี้กำลังกำดินครับนี่กำก้อนหินหวานไปแล้วครับผม ครับดูครับนกยูงตัวนี้ครับผมไม่ยอมหนีครับผม ส่วนคำหมื่นนี้ก็ดูครับกำดินแล้วครับ กำดินแล้วไล่ไปอีกแล้วนี่ วิ่งกระเจิงเลยครับผม ไปแล้วครับไปแล้ว นี่ ยืนจ้องอย่างเดียวครับผม คำหมื่นเป็นสิ่งที่คำหมื่นกลัวอีกอย่างหนึ่งเลยครับผม แต่นี่คือไม่ร้องนะครับผมถ้าร้องนี้ ถ้าร้องดูท่าทางคำหมื่นจะแบบ ตกใจเลยนะครับผมอันนี้คือไม่ร้อง ก็เลยสู้นะครับผม ไม่รู้จะกางตอนไหนนะครับผมไม่เห็นกางขน สักทีนะครับผม เดี๋ยวเราตามไปดู ที่นอนที่ร่มเงาวัด ก็ร่มรื่นดีนะครับผม คอมชู นกยุงคือนกยุงทำไมไม่กาง
ไม่รู้
เราต้องไล่ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน หือ
ไล่ก็ไม่กาง ไล่ก็ไม่กางนะครับผม อยากจะเห็น ต้องอะไรต้องเวลาเขาอยากจะกางเองบ่
กลาง
ฮะ หรือยังไงพี่โคบุญชู
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้กับ
ไม่รู้กับนกยุงเนาะ
ไม่รู้กับนกยุงเพราะว่าผมไม่เคยได้สัมผัสนกยุงและไม่ได้เลี้ยงนกยุง
ถ้าร้องนี่เขาเหมือนตกใจเลยนะครับผม ดูยืนจ้องนะครับผมยืนจ้อง ไม่ยอมคาดสายตาเลยครับผม ไม่ธรรมดานะครับคำหมื่น หลายท่านอาจจะคิดว่าเราเอาคำหมื่นปลูกแบบไม่มีหญ้าครับเราตัดกิ่งไม้มาให้กินนะครับผมเป็น ต้นโพนะครับผม ตอนนี้หมดไปแล้วนะครับผม นะครับเดี๋ยวก็จะไปตัดมาอีกนะครับ ต้นไม้ต้นโพต้นนี้กินดีมากเลยนะครับ นี่ครับเราตัดมา โยนส่วนมากจะเอาไปโยนใส่นกยูงมากกว่านะครับผม นี่ครับ พักหลังๆมาก็ กำดินหวานเลยครับผม โอ้ดูครับร่มไม้ฝั่งนี้ก็มีครับนี่ครับ ไม่ยอมเข้านะครับ ยืนจ้องหันหน้าไปหาแต่นกยูงอย่างเดียว นี่แหละครับ ผมเป็น สิ่งที่เขาไม่ชอบนะครับ สิ่งที่เขากลัว นะครับ ตัวเล็กๆนิดเดียวแต่ว่ากลัวเสียงนะครับ ผม แต่ว่าเห็นตัวนี้ไม่ได้กลัวนะครับ เห็นตัวนี้สู้ แต่ว่า เวลาเสียงนี้อาจจะเสียงดังนะครับ เสียงนกยูงร้องทำให้คำหมื่นตกใจนะครับ ผม นี่เราก็พักในวัดนะครับ ชั่วคราวพักแค่ตอนกลางวัน ตอนเย็นเราก็ออกตัวแล้วก็เราก็จะ ไปพักที่อื่นนะครับ ผมเพราะว่าตรงนี้ไม่มีอาหารช้าง ที่อุดมสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ น้องไผ่ เป็นไง
ขนมหลวงพ่อให้มา
ขนมพระอาจารย์ให้ ขนมสับปะรด
ขนมไส้สับปะรดคิดถึงบัวตองเลย
กินดีใช่ไหมบัวตอง
บัวตองกินดีมาก
นะเป็นไงวันนี้ คือบ่
ไม่หมานเลยวันนี้นะคะ
ไม่หมานเดี๋ยวตอนเย็นก็หมานใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องสู้ไม่ต้องกลัวต้องสู้อย่างเดียว สู้อย่างเดียวสู้อย่างเดียว นี่ก็ เป็นที่ทำงานผมนะครับผมเฮ้ยร้องแล้ว นี่เป็นที่ทำงานผม มาชาร์จไฟนะครับ ที่ทำงานนะครับทำหางช้างนะครับ นี่ทำ หางช้างอันนี้9เส้นนะครับผม ทำแบบ9เส้นนะครับ ครับวันนี้ก็ถ่ายให้ชมนะครับผม ความเป็นอยู่การเป็นอยู่ของเรานะครับ แล้วก็ดูว่าคำหมื่นกลัวนกยูง นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คำหมื่นด้วยนะครับผม สวัสดีครับ